ไปแล้ว เรียบร้อยเนาะ เรียบร้อยครับ เรียบร้อย เรียบร้อย บิ๊กบึ้มครับ บิ๊กบึ้ม โอ้ เข้าเคอะ ดึงเข้าต่อเลยพี่น้อง เดี๋ยวผมจะเอาทางนี้ดีกว่าพี่น้อง เดี๋ยวตั้งกล้องให้พี่น้องเบิ่งนะ ใหญ่ดีครับ ยิงลูกนี่ สาย PE ไม่ต้องห่วงครับ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เป็นโลครับ เป็นโล อ๋อ เดี๋ยวดึงขึ้นมาข้างบนก่อนพี่น้อง
ทำอะไร ทำอะไรพ่อ
ให้ปลาค่อใหญ่เรา
ว้าว
บิ๊กบึ้ม บิ๊กบึ้ม อุ่น
ไหนเลย ไป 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 ไป
เต็มเต็มพี่น้อง เต็มเต็ม บาด
ว้าว เย้ ได้สองตัวแล้วใช่ไหม
เข้าหูครับ ฮะ
สวย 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 ไป
ทำอะไรกันอยู่
ฮะ
ทำอะไรกันอยู่
ดูปลาไง พ่อได้ปลาค่อใหญ่ แล้วอันนี้ก็ไปดูครับ คือมันมีที่ดูน้ำแหละ พ่อมีจระเข้ไหม พ่อมีจระเข้ไหม
ไม่มีหรอก
อู้ ไป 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 เข้า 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 ไป
เฮ้ย
ไอ้ปลาค่อใหญ่
โอ้ เกือบ
อุ้ย
เกือบหลุดเลย เข้าหู
เกือบหลุดเลย เข้าหูใช่ไหม อู้ ไหนยกเลย ไหนยกมาให้ดูสิ นี่ ว้าว โอเค
ว้าว ดอกไม้สองอัน
ว้าว ตัวใหญ่มาก
ใหญ่ไหม
ใหญ่
โอเค ไป
พ่อแต้ม
เอากล้องไว้ ไป
ปิดกล้อง เนี่ย